คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครที่เพิ่งเปิดตัวพระนางไปนั่นก็คือเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจนะครับพระนางก็คือมิกทองระยะประกบคู่กับอ้ำพัชราภานั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เนี่ยผมจะมาอ่านนิยายนะครับตอนแรกของเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยให้ทุกคนได้รับฟังนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้จินตนาการกันไปก่อนว่าถ้าละครเรื่องนี้เนี่ยตัวละครของพระเอกกับนางเอกเป็นอ้ำกับมิกเนี่ยมันจะฟินจะจิ้นแค่ไหนนะครับเรื่องนี้นะครับผมเป็นนวนิยายรักนะครับผมแล้วก็มีบู๊ด้วยนะครับเพราะว่าตัวของพระเอกเนี่ยเป็นนักกีฬายิงปืนครับแต่ว่าชีวิตผกผันให้กลับกลายเป็นมือปืนนั่นเองแล้วคนที่เขาเนี่ยถูกให้ฆ่าเป็นคนแรกนั่นก็คือตัวของโสภิตานะครับนั่นก็คือพี่สาวของอดีตคนรักของเขานะครับอ่ะย่อๆประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมเคยพูดเรื่องย่อไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอ่านตอนแรกยาวๆให้ทุกคนฟังเลยถ้าใครเนี่ยอยากฟังต่อนะครับผมรบกวนกดแชร์กดไลค์นะครับให้ได้เยอะๆแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านต่อนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยไปฟังในตอนแรกกันก่อนแล้วกันนะครับจากศัตรูสู่หัวใจโพคินก้าวลงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วหยุดยืนมองร่างเล็กของลูกสาวคนโตที่เดินออกมาจากครัวตามด้วยสำลีแม่บ้านวัยกลางคนที่ถือตะกร้าหวายเดินรั้งท้ายมาติดๆโสภิตาส่งยิ้มให้บิดาหันไปสั่งคนที่อยู่ข้างหลังให้ล่วงหน้าเอาของไปใส่ไว้ในรถส่วนหล่อนเดินเข้าไปสวมกอดโพคินเบาๆอรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อน้าสุไปไหนล่ะคะหล่อนถามถึงสุภัทราภรรยาคนใหม่ของพ่อที่เข้ามาอยู่ร่วมกันในบ้านนานเกือบเจ็ดปีแล้วเมื่อแรกเจอทั้งโพคินและสุภัทราต่างก็มีหัวอกเดียวกันคือเจ็บช้ำกับความรักต่างฝ่ายต่างมองเห็นแผลใจของกันและกันจึงก่อให้เกิดความเข้าใจถักทอกลายเป็นความรักและผูกพันมาเป็นลำดับโพคินเห็นสุภัทราไม่เหลือญาติพี่น้องที่ไหนประกอบกับระยะนั้นการก่อตั้งอนธรรมรงค์วูดแลนด์รุ่งหน้าไปด้วยดีทำให้ฐานะของเขาเริ่มมั่นคงมากขึ้นจึงตัดสินใจชวนนางมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเพื่อเยียวยาความทุกข์และสร้างครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมาใหม่อีกครั้งแน่นอนว่าลูกสาวทั้งสองคนของโพคินไม่มีใครขัดข้องออกจะเห็นใจในโชคชะตาของสุภัทราด้วยซ้ำทว่าขณะเดียวกันมีใครใจกว้างมากพอจะยกให้นางเป็นแม่หรือปฏิบัติต่อนางเยี่ยงปฏิบัติต่อมารดาบังเกิดเกล้า โดยเฉพาะโสภิตา หล่อนรู้เห็นทุกสิ่งที่แม่แท้ๆได้ทำกับพ่อเอาไว้ และรู้ดีว่าคำว่าแม่จะทำร้ายเราอย่างแสนสาหัส หากใช้เรียกคนที่ไม่หวังดีและรักเราอย่างแท้จริง ดังนั้นสุภัทราจึงเป็นได้อย่างดีก็แค่ผู้หญิงที่พ่อรัก และผู้ใหญ่ที่น่านับถือ เป็นคนที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกันได้อย่างสันติและมีความสุข เห็นบ่นปวดหัว พ่อเลยบอกให้นอนพักไปก่อน หญิงสาวพยักหน้ารับรู้ สอบถามถึงอาการของแม่เลี้ยงอีก สองสาม คำ และจึงเอ่ยไปอีกเรื่อง ตาจะออกไปทำบุญครบรอบสามปีให้ยายรินไปด้วยกันนะคะพ่อ โภคินพยักหน้ารับพร้อมรอยยิ้มเศร้า ก่อนถามไปถึงว่าที่ลูกเขย แล้วนี่ระวินไม่ได้มารับลูกหรอ วินติดงานด่วนค่ะพ่อ เราไปสองคนก็พอแล้วค่ะ ยายรินคงดีใจมาก สองพ่อลูกยิ้มให้กัน หากเป็นรอยยิ้มที่ดูดซับคราบน้ำตาไว้ภายใน คลื่นระลอกใหญ่ที่ชื่อว่าอดีต ไม่เคยหยุดซัดสาดเข้ากระทบหัวใจสองดวงนี้ เวลาอาจทำให้ขาดจากความเจ็บปวด ทว่ารอยแผลจะยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน และคอยเตือนให้ระลึกถึงความรู้สึกเจ็บปวดครั้งก่อนได้อย่างชัดเจน คนเราไม่ได้ทรมานเพราะบาดแผลที่ตกสะเก็ดแล้ว แต่ทรมานเพราะยังจำความรู้สึกเจ็บเมื่อครั้งที่แผลยังสดใหม่ได้แม่นยำต่างหาก
ยิ่งเราได้ใกล้ชิดกัน ยิ่งเปลี่ยนตัวฉันนี้
บรรยากาศตอน สิบโมงครึ่งภายในวัดค่อนข้างเงียบสงบ โสภิตาและบิดาช่วยกันจัดดอกไม้ธูปเทียนสำรับอาหารคาวหวาน รวมถึงซองปัจจัยให้พร้อมสำหรับถวายเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เสร็จพิธีกรรมทำบุญกรวดน้ำ และสองพ่อลูกจึงเดินไปยังโบสถ์ โสภิตาจุดธูปส่งให้บิดาสำหรับไหว้ดวงวิญญาณของอัฐิสรารินทำให้พ่อเข้าวัดเข้าวาบ่อยขึ้น นับตั้งแต่หล่อนตัดสินใจลาจากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี น้องสาวคนเดียวของหล่อนครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กผู้ร่าเริงแจ่มใส สุขภาพจิตใจดี จนกระทั่งเมื่อแม่จากไปพร้อมชายชู้ สรารินก็กลับเป็นคนเก็บตัวเงียบ ไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่พูดจากับใคร ร้อนถึงคนเป็นพ่อและพี่สาว ต้องช่วยกันทำทุกอย่างเพื่อเยียวยา ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ดั่งสวรรค์ยังมีเมตตาอยู่บ้าง ราวสามปีต่อมา สรารินเริ่มกลับมายิ้มแย้มอีกครั้ง ทำกิจกรรมทุกอย่าง และออกไปสัมผัสโลกภายนอกเหมือนคนทั่วไป แต่ก็ไม่ใช่เด็กช่างพูดคนเดิมอีกแล้ว บางครั้งถามไปสิบคำ จะตอบกลับมาสักคำก็ยากเย็น ใครต่อใครชอบหาว่าลูกสาวคนเล็กของโภคินเป็นใบ้ แต่ผู้เป็นพ่อ ไม่เคยโกรธเคืองหรืออับอาย เขาใช้การเขียนเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างตนเองกับลูกสาวคนเล็กเพื่อให้สื่อสารกันได้อย่างแนบชิดยิ่งขึ้น แน่นอนว่าโสภิตาก็ร่วมแจมด้วย ไม่ช้าไม่นานบ้านทั้งบ้านก็เต็มไปด้วยกระดาษโน้ตและจดหมายระหว่างพ่อลูก สมุดบันทึกหรือกระดาษเปล่าและปากกาดูจะมีความสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับทั้งสามคน ไม่มีวันไหนเลยที่โพคินจะหยิบเอกสารบนโต๊ะทำงานขึ้นมาอ่าน โดยยังที่ไม่ได้เปิดจดหมายของลูก สำหรับคนเป็นพ่อโสภิตาและสรารินคือยอดดวงใจที่ไม่มีสิ่งใดสูงค่าพอจะเท่าเทียมได้ พี่กับพ่อมาเยี่ยมแล้วนะริน โสภิตาทำเพียงได้แค่พูดในใจ เพราะลำคอตีบตัน สองมือที่ประกบและอ่อนล้า จนแทบจะรั้งธูปแค่ดอกเดียวไว้ไม่อยู่ หากไม่ใช่เพราะผู้ชายชั่วช้าไร้ความรับผิดชอบ น้องสาวของหล่อนก็คงไม่ต้องจบชีวิตลงแบบนี้ โสภิตายังจำภาพการตายของน้องสาวได้ติดตา มันเหมือนเป็นเงาตามตัวปรากฏอยู่ทุกที่ที่หล่อนไป เป็นส่วนหนึ่งในลมหายใจที่ไม่อาจตัดขาดและหลีกหนี คืนนั้นมีเพียงพวกหล่อนสองพี่น้องอยู่ที่บ้าน ส่วนโพคินและสุภัทราต้องบินไปเจรจาเรื่องธุรกิจที่ต่างประเทศ หล่อนไปเคาะประตูห้องของสลาลินพร้อมนมอุ่นๆแก้วหนึ่ง เนื่องจากเป็นห่วงที่น้องสาวเอาแต่เก็บตัวเงียบไม่ยอมลงไปกินข้าวปลา เมื่อไม่มีการตอบรับใดๆจากคนในห้อง หล่อนถือวิสาสะใช้กุญแจไขเข้าไป ภาพที่เห็นคือสลาลินนอนน้ำลายฟูมปากอยู่บนเตียงนอน ดวงตาคู่นั้นเหลือกลานเหลือเพียงเนื้อตาสีขาว ร่างบอบบางดิ้นทุรนทุรายและเกร็งกระตุกหลายครั้ง ก่อนจะค่อยๆผ่อนคลาย หลังผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน ล่วงเข้าสู่ครึ่งทางของความตาย เปลือกตาทั้งสองหยุดเคลื่อนไหวไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ต่อสิ่งเร้ารอบกาย ชุดแสกสีขาวที่หล่อนสวมเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดที่ไหลออกมาจากช่องคลอด เลอะลามไปถึงเครื่องนอนบนเตียง สรารินฆ่าตัวตายหลังการทำแท้งที่คลินิกเถื่อนล้มเหลว ตายโดยไม่ยอมบอกว่าใครเป็นพ่อของก้อนเลือดในมดลูกที่เธอขูดออกไป ครั้งนั้นโสภิตาพาร่างไร้ลมหายใจของน้องสาวไปส่งโรงพยาบาลด้วยความหวังจะยื้อชีวิตแข่งกับมัจจุราช หากนายแพทย์สุชาติหรือที่หล่อนกับน้องสาวเรียกจนติดปากว่าอาหมอ เพื่อนรุ่นน้องของพ่อยืนยันว่าสรารินเสียชีวิตแล้วตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาล ความคิดวูบแรกในหัวของหล่อนคือจะยอมให้โพคินรู้เรื่องการทำแท้งของสราลินไม่ได้ ให้ใครรู้ไม่ได้ทั้งนั้น หญิงสาวขอร้องอาหมอให้เก็บเรื่องทุกอย่างไว้เป็นความลับและเป็นกำลังจัดแจงงานศพอีกแรง ซึ่งฝ่ายนั้นก็ให้ความช่วยเหลือทุกอย่างด้วยความเต็มใจ รับปากว่าจะไม่บอกเรื่องการทำแท้งของสรารินให้ใครรู้ แม้กระทั่งพ่อบังเกิดเกล้าแท้ๆ แน่นอนโสภิตารู้ดีว่าพ่อของเด็กในท้องของสรารินคือใคร ช่วงนั้นหล่อนเพิ่งสำเร็จปริญญาโทจากต่างประเทศ พอกลับมาจึงรู้ว่าน้องสาวกำลังคบหาดูใจกับชายหนุ่มชื่อเจต โสภิตาเป็นห่วงน้องสาวมาก เพราะสรารินยังเป็นสาวแรกรุ่นอ่อนต่อโลก หล่อนจึงลองสืบประวัติของเจตดู พบว่าก่อนจะมารู้จักกับสราริน เขาเคยติดคุกในคดีฆ่าคนตายมาแล้ว แม้จะเป็นลูกผู้ดีมีชาติตระกูลคนหนึ่ง ทว่าพฤติกรรมเยี่ยงเดนสังคมทำให้เจตถูกครอบครัวลอยแพ ไม่มีใครยินดียินร้าย ตอนที่รู้ว่าชายหนุ่มพ้นโทษ โสภิตราพยายามเตือนสราลินทุกวิถีทาง และเมื่อน้องสาวไม่ยอมฟังคำของหล่อน จึงทิ้งไม้อ่อนหยิบไม้แข็งมาฟาดฟัน หากจนแล้วจนรอดก็ไม่อาจยับยั้งทั้งสองได้ จนกระทั่งเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ถ้ายายรินยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ก็อายุเต็ม ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะพ่อ รอยยิ้มของหล่อนหาความชุ่มชื้นไม่เจอ เช่นเดียวกับคนข้างๆ ที่แววตามีเพียงความแห้งแล้ง และถ้าตาพูดเรื่องอายุ ยายรินก็จะลืมตัว พอเงียบต่อไปไม่ไหว ต้องร้องโอดครวญออกมาทุกทีว่า รินไม่อยากแก่เลยพี่ตา ถ้ารินแก่ขึ้น ทุกคนต้องแก่ตาม มันแปลว่าเราสามคนพ่อลูกจะมีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยลงเรื่อยๆ หล่อนเพียงขยับเปลือกตาเบาๆ น้ำตาก็ไหลลงมากระทบแก้ม ทุกครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้น โสภิตามักจะยิ้ม เข้าใจว่าถ้าไม่มีหล่อนกับพ่ออยู่ด้วยแล้ว ชีวิตที่เหลือของน้องสาวคงหงอยเหงา การที่สรารินกลับมายิ้มแย้มและยอมพูดอีกครั้ง คือบทพิสูจน์ที่สะท้อนให้เห็นว่ากำลังใจจากคนในครอบครัวมีค่ามากขนาดไหน แต่ใครเลยจะรู้ คนที่พร่ำบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนจากตนไปสุดท้ายจะชิงจากไปก่อน กลับกันดีกว่า ยืนตากแดดนานๆเดี๋ยวไม่สบาย โภคินพูดพลางแตะต้นแขนของลูกสาวให้เดินไปด้วยกัน ปล่อยให้ควันธูปสองดอกที่ปักอยู่ในกระถางลอยอวนส่งสารไปบอกดวงวิญญาณของสราลินว่าความตายไม่เคยลดทอนเวลาที่สามพ่อลูกได้มีเวลาอยู่ด้วยกันในชาตินี้ลดน้อยลงได้เลย
อย่างน้อยฉันก็เคยมีเธออยู่ข้างกัน
ธูปดอกที่สามถูกปักลงหลังจากพ่อลูกตระกูลอนันธรรมรงค์คล้อยหลังไปไม่นาน มือหนาทาบลงบนแผ่นหินอ่อน ปิดหน้าช่องเก็บอัฐิที่สลักชื่อของผู้ล่วงลับ ราวกับจะส่งความระลึกถึงทั้งมวลไปให้ ดวงตาคมสีนิลมีประกายอ่อนโยน นึกถึงช่วงเวลาที่เขาและสราลินอยู่ด้วยกัน แปดเดือนไม่ใช่ระยะเวลาที่ยาวนานสำหรับการคบหาดูใจของคนคู่หนึ่ง แต่มันมากพอที่จะผูกพัน เขาตอบไม่ได้ว่าหลงรักหล่อนตอนไหน อาจเพราะความเรียบร้อยอ่อนต่อโลก และช่างเอาอกเอาใจ สราลินขาดแม่แต่ได้รับความอบอุ่นจากบิดาและพี่สาว รวมถึงแม่เลี้ยงไม่ขาดพร่อง ผิดกับเขาที่มีพ่อแม่ครบ พี่น้องอีกสี่คน แต่เหมือนไม่มีใครเลย เจตหลับตาสูดกลิ่นดอกแก้วช่อเล็กที่เขาวางไว้ให้หล่อน สราลินชอบดอกแก้ว หล่อนเคยเล่าให้ฟังว่าโสภิตราผู้เป็นพี่สาวชอบดอกกุหลาบเหมือนผู้หญิงส่วนมาก แต่สำหรับหล่อนกุหลาบเป็นตัวแทนของความหอมที่แฝงไว้ด้วยความอันตรายและเจ็บปวด ผิดกับดอกแก้วที่ดอมดมโดยไม่ต้องหวั่นว่าจะถูกหนามทิ่มแทงให้เจ็บปวด พี่ตามีรสนิยมสมัยใหม่เสมอ ส่วนรินรสนิยมพื้นๆ พ่อเคยบอกว่าสมาชิกในครอบครัวเรามีหลายรสชาติ พี่ตาเปรี้ยวเหมือนมะนาว ส่วนรินหวานเหมือนน้ำตาล พี่ตาได้ยินแบบนั้นรีบค้านว่า ส่วนพ่อก็เค็มเหมือนเกลือ เพราะพ่องกที่สุดในบ้าน ชายหนุ่มหลุดยิ้มเมื่อนึกถึงสีหน้าของคนเล่า เขาเคยถามว่าเหตุใดสรารินจึงไม่ค่อยยอมพูด หล่อนนิ่งไปนานครู่ใหญ่ ก่อนจะเริ่มปริปากบอกว่า แม่ไม่ให้รินพูด รินเคยบอกกับพ่อว่าอยู่กับคนงานชายในร้าน แล้วพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกัน แม่โกรธมาก พ่อรู้ว่ารินเป็นคนบอกเรื่องนี้กับพ่อ แม่ก็เลยบอกว่าเกลียดริน แม่จะหนีไปไม่กลับมา แม่เกลียดเด็กพูดมาก แม่เกลียดเสียงของริน เกลียดริน น้ำตาหยดลงอาบสองแก้มของสาวน้อย ทว่าไร้เสียงสะอื้น คำพูดของแม่ยังคงดังก้องติดหู ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักกี่ปี เจตสงสารหล่อนจับใจ รู้ดีว่าความรู้สึกยามถูกเชือดเฉือนด้วยสายตาชิงชังจากคนในครอบครัวนั้นทรมานเพียงใด เขาทำได้เพียงรวบร่างสั่นมาไว้ในอ้อมกอด และตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยคิดจะถามเรื่องมารดาของหล่อนอีกเลย วันที่สรารินเสียชีวิต เขาพยายามส่งข้อความผ่านมือถือไปหาหล่อน แต่เมื่อไม่มีการตอบกลับ จึงแวะไปดูที่บ้านของหล่อน เห็นคนงานในบ้านสวมชุดขาวดำกันหมด ก็เกิดเอะใจ จึงลองโทรศัพท์เข้าเบอร์บ้าน ใครสักคนรับสาย ทั้งที่ยังสะอื้นไห้จะขาดใจว่าสราลินตายแล้ว จากนั้นสายก็ถูกตัดทิ้ง และไม่ว่าจะพยายามติดต่ออย่างไรก็ไม่สำเร็จ โสภิตากีดกันเขาทุกทาง ไม่ยอมแม้กระทั่งให้เขาไปไหว้ศพแฟนสาว แม่นั่นไล่เขาออกจากงานศพที่มีแขกเกลื่อนหลายร้อยคนเหมือนหมูเหมือนหมา หล่อนรักน้องที่สุดแต่ก็ใจดำและเลือดเย็นเหลือเกิน สามปีที่ผ่านมานี้ เจตจมอยู่กับความเชื่อเดียวคือ สราลินฆ่าตัวตายเพราะทนรับแรงกดดันจากพี่สาวที่เหมือนนางมารร้ายไม่ไหว โสภิตราคือฆาตกรที่ปิดชีวิตของน้องสาวตัวเองได้โดยไม่ถูกต้อง และไม่ถูกกฎหมายเอาผิด เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นปลุกชายหนุ่มออกจากภวังค์ เขาเหลียวมองรอบกายพบว่ามีคนอื่นมาไหว้อัฐิของญาติผู้ล่วงลับอีก สามสี่ คน จึงตัดสินใจเดินเลี่ยงไปคุยโทรศัพท์ทางอื่น เนื่องจากเรื่องที่คุยกับปลายสายค่อนข้างเป็นความลับ ผ่านไปราว ยี่สิบ นาที จึงเดินย้อนกลับมาที่ช่องเก็บอัฐิของสราลินอีกครั้ง ตั้งใจจะบอกลาหล่อน หากสายตากลับสะดุดกับจำนวนธูปที่ปักอยู่ตรงนั้น มีธูปสี่ดอก พร้อมกับดอกแก้วเพิ่มมาอีกหนึ่งดอก ใหญ่กว่าช่อที่เขานำมาวางไว้ก่อนหน้า เจตกวาดสายตามองหาเจ้าของธูปดอกที่สี่และช่อแก้ว ช่อดอกแก้วลึกลับอย่างรวดเร็ว ทว่าพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีแม้แต่คนเดียว โสภิตราแวะส่งโภคินที่บ้านก่อนจะมุ่งหน้าไปยังอนธรรมลงวูดแลนด์ บริษัทค้าไม้ที่บิดาของหล่อนสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจากร้านเล็กๆ พื้นที่แค่สามคูหาริมถนนแถวชานเมือง ขยับขยายจนกลายเป็นหนึ่งบริษัทรับซื้อไม้แปรรูปยักษ์ใหญ่เพื่อส่งออกไปขายยังต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดแถวอเมริกา ทั้งยังได้สัมปทานตัดไม้ในรัฐฉานประเทศพม่า มีโรงเลื่อยและแปรรูปไม้กระจายอยู่ตามด่านต่างๆ แถบชายแดนเหนือและคนงานเรือนพันปัจจุบันมีหุ้นส่วนอีกสามราย ซึ่งสองในสามคือเพื่อนสนิทของโภคินที่เติบโตอยู่ในต่างจังหวัดด้วยกัน และมาฝ่าฟันจนได้ดิบได้ดีในกรุงเทพ หากเทียบผลกำไรของอนธรรมลงวูดแลนด์กับยักษ์ใหญ่ผู้ส่งออก และเจ้าของสัมปทานรายอื่นแล้ว ยังจัดว่าอยู่ในระดับปานกลาง เนื่องจากโภคินต้องดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใส ไม่พึงจะเป็นพ่อเลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาของใคร เขาไม่ต้องการให้มีการลักลอบนำเข้าไม้เถื่อน และไม้นุ่งสโลง แม้หลายครั้งจะมีช่องโหว่ให้สามารถทำได้ เพราะคนในเครื่องแบบเป็นใจก็ตาม โสภิตาส่งยิ้มทักทายพนักงานทุกคนอย่างเป็นกันเอง หากยังแฝงท่าทีเป็นที่รู้จักกันในนามบริษัทเป็นที่รู้จักกันในบริษัทว่าลูกสาวคนโตของท่านประธาน อ่อนหวานไม่ได้ครึ่งของน้องสาว และสราลินก็ใจร้อนเจ้าอารมณ์ไม่ได้เสียเสี้ยวของผู้เป็นพี่ หากพวกหล่อนก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี โภคินเป็นพ่อที่ประสบผลความสำเร็จในการเลี้ยงลูกมาตลอด จนกระทั่งวันที่สราลินฆ่าตัวตาย สายตาชื่นชมของคนรอบข้างก็เหมือนจะเปลี่ยนไป พวกเขามองเห็นแค่พ่อที่ล้มเหลวคนหนึ่งนี่ถ้าพวกเขารู้สาเหตุการตายที่แท้จริงของสราลิน คงจะเอาไปพูดนินทาลับหลังสนุกปาก มนุษย์ก็เป็นแบบนี้เอง ต่อหน้าเอ่ยปากแสดงความเห็นอกเห็นใจต่างๆนานา แต่ในอีกด้านหนึ่งกลับรอคอยที่จะเห็นคนอื่นพลาดพลั้ง รู้สึกดีอยู่ลึกๆที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องเล็กน้อย เหมือนฝุ่นผงไร้ค่า แต่ปัญหาของตัวเองนั้นใหญ่คับโลก
เหนื่อยแล้ว
หญิงสาวทิ้งแผ่นหลังพิงกับกำแพงลิฟต์สำหรับผู้บริหารอย่างคนไร้เรี่ยวแรง อาศัยความเงียบและความว่างเปล่าในกล่องสี่เหลี่ยมแคบๆ เป็นที่สำหรับถอนหายใจเอาความอ่อนล้าทิ้งไป หล่อนเป็นลูกสาวคนโตของพ่อ เป็นพี่สาวที่น้องสาวหวังพึ่งพิง หล่อนจึงไม่อาจแสดงความอ่อนแอออกให้ใครเห็นได้ ตอนนี้พ่อเหลือหล่อนเป็นทายาทเพียงคนเดียว จึงต้องแบกรับภาระหน้าที่และความหวังมากมายจากผู้เป็นพ่อ หลังจากสราลินตาย สุขภาพร่างกายและจิตใจของบิดาก็ย่ำแย่จนต้องวางมือจากธุรกิจเป็นการถาวร ดำรงตำแหน่งประธานแต่เพียงในนาม โดยมีหล่อนคอยเป็นเรี่ยวแรงให้ ทว่าโสภิตราไม่เคยอิดออดที่จะทำเพื่อพ่อ ชีวิตหล่อนมีพ่อและน้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงกันข้าม หญิงสาวไม่เคยสนใจเลยว่าแม่บังเกิดเกล้าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร พ่อไม่เคยปริปากเล่า และโสภิตราก็ไม่เคยคิดแม้แต่จะถามให้ระคายใจ ภาพที่แม่ถือกระเป๋าเสื้อผ้าวิ่งลนลานหนีขึ้นรถไปกับคนงานชายในร้านกลางดึก เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนนั้น เลือนลางตามกาลเวลา แต่ความรวดร้าวกลับยังคงแฝงในใจของคนเป็นลูกไม่เคยจาง ยีนในตัวของเราสองคนไม่สมดุล พี่ได้ด้านมืด อาฆาต พยาบาท รินได้ด้านดีให้อภัยทุกอย่าง คนเราทำตัวแข็งกระด้างมากเกินไปก็ไม่ได้ เพราะจะถูกมองว่าเป็นคนไม่มีหัวใจ แต่ก็นั่นแหละถ้าทำดีมากเกินไป คนอื่นอาจจะมองว่าเราไร้ความรู้สึก โกรธใครไม่เป็น จำไว้นะลิน เราทำให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนอ่อนโยนได้ แต่จะยอมให้พวกเขามองว่าเราเป็นคนอ่อนแอไม่ได้เป็นอันขาด มนุษย์ร้อยพ่อพันแม่ เราไม่มีทางรู้หรอกว่าใครที่หาจังหวะทำร้ายเราอยู่ รินอย่าได้คิดว่าความรักจะชนะทุกอย่างได้ เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเอาชนะสันดานดิบของมนุษย์ได้หรอก ยิ่งรักใครก็ยิ่งต้องระวังให้มาก มีคนพลาดเพราะคำว่ารักมามากแล้ว ถ้ารักใครก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ ต้องควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้ได้ อย่าให้ความรักกลายเป็นมีดที่คนอื่นจะฉวยมาใช้ฆ่าเราได้ อย่าประมาทเชียวนะริน โสภิตานึกถึงคำพูดที่ตนเคยบอกกับน้องสาว ตอนนั้นสรารินฟังแล้วอมยิ้มน้อยๆ ตามวิสัยทัศน์ของคนมองโลกในแง่ดี แต่หากเป็นตอนนี้น้องสาวอาจจะยิ้มไม่ออก เพราะเชื่อแล้วว่าการทำดีมากเกินไป คนรอบข้างมักจะมองไม่เห็นหัวใจของเรา แม้กระทั่งชายอันเป็นที่รัก สราลินให้โอกาสเขาทุกอย่าง รักโดยปราศจากอคติ และไม่สนคำครหา หรือสายตาคนในสังคม ไม่แยแสว่าผู้ชายคนนั้นจะเพิ่งก้าวเท้าออกจากคุกด้วยข้อหาร้ายแรงด้วยการฆ่าคน ดวงหน้าสวยที่แต่งแต้มเครื่องสำอางสีสันจัดจ้านกระตุกวาบเมื่อนึกไปถึงต้นเหตุแห่งความสูญเสียของครอบครัว ใบหน้าคมคายของเจตยังแจ่มชัดในความทรงจำ ทุกตัวอักษรในสมุดบันทึกที่สราลินเขียนไว้ ราวกับถูกสลักบนหัวใจของคนเป็นพี่ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่มีวันไหนเลยที่โสภิตาจะลืมใส่ปุ๋ยรดน้ำให้ต้นไม้แห่งความเกลียดชัง ยิ่งนานวันต้นไม้นั้นยิ่งหยั่งรากลึกเกาะกินหัวใจ แม้รู้ว่าบ่มเพาะความชิงชังก็จะก่อให้เกิดโทษมหันต์แก่ตัวเอง ทว่าโสภิตาไม่อาจหักห้ามความรู้สึกได้ เจตหล่อนอยากจะฆ่าเขาให้ตายด้วยมือของตัวเอง ผู้ชายคนนั้นติดคุกเพราะยิงคนอื่นตาย ทว่าวิธีที่เขาใช้ปิดชีพน้องสาวของหล่อนเลือดเย็นกว่านั้นหลายเท่า และไม่มีข้อกฎหมายใดเอาผิดได้ ถ้าชาตินี้มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้ง หล่อนสาบานว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อบดขยี้เขาให้จมดิน สิ่งหนึ่งที่โสภิตาไม่รู้ก็คือหล่อนต่างหากที่กำลังจะถูกล่าโยจบแล้วครับในตอนแรก โอ้โห เป็นนวนิยายที่ผมอ่านแล้วรู้สึกจินตนาการหน้าของพี่อ้ำนะครับผมกับมิกทองระยาเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่อยู่ในวัดนะ ฉากที่พี่อ้ำเนี่ยต้องเดินหน้าโหดนะครับ แล้วก็เข้าไป เหมือนแบบว่าสงบสติอารมณ์ในลิฟต์อะไรเงี้ย คือมันเป็นจินตนาการที่เรามองได้เป็นฉากๆเลยเป็นบล็อกๆถูกวางเอาไว้เลยนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าถ่ายทำออกมาตามที่จินตนาการไว้เนี่ยโหดีแน่นอนนะครับ เรื่องราวตรงนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวการเกริ่นนำนะครับถึงตัวละครหลายคนอยู่นะฮะพระเอกของเราก็คือเจดนะครับนางเอกคือโสภิตา น้องสาวก็คือสลาลินนะครับผู้ที่เคยเป็นแฟนเก่ากับเจดแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็มีบทพ่อนะครับผมโพคินนะครับกับภรรยาคนใหม่นั่นคือสุภัทราและแม่นะครับผมที่หนีตามคนงานไปในสมัยที่อ่าธุรกิจของพ่อเนี่ยยังไม่ได้รุ่งเรืองเหมือนปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีอาหมอนะฮะในเรื่อง แล้วก็มีตัวละครปริศนานะครับ คือคนที่มาไหว้ อัฐินะครับ เป็นคนที่สี่ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ในเนื้อหาในตอนนี้นะครับ สรุปง่ายๆคือตัวของโสภิตราเนี่ยเขาเห็นน้องสาวเนี่ยฆ่าตัวตายหลังจากทำแท้งไม่สำเร็จนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็คิดว่าเป็นความผิดของเจดผู้เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ แต่ว่าเจดเนี่ยก็เข้าใจผิดโสภิตานะครับ ว่าที่ฆ่าตัวตายเนี่ยก็เพราะว่าถูกกดดันจากคนเป็นพี่สาวทั้งคู่เลยเกลียดกันนะครับผมโสภิตาเนี่ยก็เกลียดชังเจดมากๆนะครับผมแล้วมีความคิดว่าอยากจะฆ่าเขาให้ตายเลย แต่ในบทท้ายเนี่ยของเรื่อง เนื้อหาในตอนแรกนะครับเขาบอกว่าแต่เธอจะรู้แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าหล่อนนั่นแหละกำลังจะถูกตามล่านะครับเพราะว่าถ้าใครได้ฟังเรื่องย่อแบบว่ารวบๆไปแล้วในเรื่องย่อเล็กๆนะโสภิตาเนี่ยจะถูกสั่งฆ่านะครับผมอาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเจดเนี่ยแหละเป็นมือปืนนะครับผมคนที่จะมาฆ่าโสภิตาอ่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมใครอยากฟังแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับผมแล้วจะมาอ่านตอนหน้าให้ฟังนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ